เฮ้ยนี่ฉันเจอ map แปลกๆใน Roblox อีกแล้ว นี่ก็คือไปซื้ออาหารมาเลี้ยงแมวของคุณ และดูเหมือนว่าจะมีฉากจบ สี่สิบแปด แบบซะด้วย เนื้อเรื่องเขาบอกว่าเจ้าแมวตัวนี้เนี่ยมันร้องไม่หยุดเพราะว่ามันหิวมากในกลางดึก และแถมเราเนี่ยยังถูกปลุกออกมาโดยที่ยังนอนไม่เต็มอิ่มอีกด้วย วันนี้เราจะเจอเรื่องอะไรแปลกๆบ้าง และจะมีฉากจบไหนที่มันพีคๆถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย เมียว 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 โอ้ยนี่แกจะร้อนอะไรนักหนาเนี่ยไอ้แมวผี ฉันไม่น่าซื้อแมวมาเลี้ยงเลย แหมแต่มันก็น่ารักไม่ใช่หรอดูตาเป็นสีบ้องแบ๊วเชียว ไหนฉันขอดูหน้าเจ้าแมวหน่อยสิ หิวข้าวนักหรือไง ฉันก็ให้อาหารไปไปตั้งแต่ตอนห้าโมงเย็นแล้วไม่ใช่หรอ ก็ฉันหิวนี่รีบไปหาอาหารมาเร็วเหมียว ฉันว่าพวกเรารีบไปหาอาหารให้มันดีกว่า โอเค ถ้าอย่างนั้นตอนนี้เดี๋ยวเรามาสำรวจกันดีกว่าว่าในแบบนี้เนี่ยมีอาหารอะไรบ้าง เฮ้ย มีเงิน ฮ่าฮ่ามานี่ เราต้องทำการเก็บเงินนะคะในฉากของเรา และจากนั้นเนี่ยเราจะเดินทางไปที่ร้านสะดวกซื้อกัน และนี่อะไรอะ ว้าว ตู้เย็น ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรในนั้นเลยแฮะ แล้วก็มีประตู เอ๊ะ ประตูถูกล็อกเหรอ แม่นายบอกว่าห้ามเข้าไปยังประตูนี้ นายจำไม่ได้หรือไง ฉันอยากรู้จังเลยว่าข้างใต้นี้เนี่ยมันมีอะไร เป็นห้องใต้ดินที่ถูกปิดล็อกไว้ตั้งแต่สมัยคุณย่าฉันสาวๆอ่ะ โอ้โห มีคนเปิดทีวีค้างไว้ด้วย เราออกเดินทางไปที่ร้าน pet shop กันดีกว่า ลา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  โอ้มีคนมาตั้งแคมป์แถวนี้ด้วย แถมยังจุดไฟสะโชกโชนเชียว สงสัยเขาอาจจะมาย่างมัชเมลโล่ก็ได้ งั้นถ้าเกิดว่าฉันให้อาหารเจ้าแม็กเวลเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวฉันเนี่ยจะทำการซื้อมัชเมลโล่มา โอ้โห นั่นนายนายมองฉันทำไมอ่ะ ไม่หล่อจังเลยนะ อืม สนใจไปออกทะเลกับฉันหรือเปล่าล่ะ เออเออเออไม่อ่ะ แม่ฉันไม่อนุญาตให้คุยกับคนแปลกหน้า ตอนนี้เรามีเงินอยู่สี่บาทแล้วค่ะ ตื้อดือ โอ้ จะซื้ออะไรก็ไปหยิบมา ตอนนี้ฉันไม่ว่าง ดูเหมือนว่าคุณลุงเคาน์เตอร์เนี่ย น่าจะโดนไล่ออกสักวันนะ เขาไม่ต้อนรับลูกค้าเลยด้วยซ้ำอ่ะ งั้นนายก็รีบซื้ออาหารสิ ถ้าเป็นอาหารแมว โอ้นี่ไงฉันเจอแล้ว อาหารแมววิสกัส รู้สึกว่าราคาแปดบาท แล้วฉันจะไปหาเงินจากไหน <laughs> หรือว่าเราจะลองใช้อาหารหมาแทนไหมล่ะ เออ ฉันว่ามันก็ถูกดี แต่ในชีวิตจริงเนี่ยหมากินอาหารแมวไม่ได้นะ ฉันลองแกล้งมันดีกว่า มันไม่รู้หรอกว่าอันไหนอาหารหมาอาหารแมวอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ขโมย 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 มีคนไม่จ่ายเงิน เออ เอาล่ะนายถูกจับกุมแล้ว และฉันจะไปบอกพ่อแม่นายด้วยว่านายแอบขโมยของ เฮ้ยเฮ้ยกว่าจะออกจากคุกมาได้ เอาละเมื่อกี้เป็นพฤติกรรมที่ไม่ดีมากเลยนะที่ฉันขโมยของเนี่ยเราต้องทำการซื้อของแบบนี้แล้วก็เอาไปจ่ายที่เคาน์เตอร์คุณลุงครับจ่ายตังค์ครับ โอเคเอาไปได้เลยเดี๋ยวฉันนอนต่อกันนะ โอเคครับขอบคุณครับ ฉันว่าพวกเราเนี่ยแจ้งผู้จัดการร้านดีไหมลุงนี่ขี้เกียจขี้เกียจแม้กระทั่งตอนคิดตังค์เนี่ยยังไม่ได้ดูเงินเลยอะเฮ้ยงั้นครั้งหน้าเนี่ยฉันเอาเหรียญห้าสิบตังค์มาซื้อดีกว่าอะจุ๊บอะจุ๊บอะจุ๊บ เอาละบ้านเราน่าจะเป็นหลังนี้ละมั้ง เจ้าแมวน้อย อืมกินโตโตใช่เปล่า ใช่สินี่แมวพันธุ์ใหม่เลยนะเนี่ยแมวพันธุ์อเมริกันเชฟเพิร์ดอ่ะใส่อาหารลงไป กินได้เลยกินได้เลย งับกรอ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 บทุยไอ้บ้าเอ้ยรสชาติมันแปลกนี่มันรสตับแล้วก็รสกระดูกหมู นี่แกไม่อ่านเหรอฮะไม่อ่านหนังสือเลยหรือไงครั้งหน้าเว้นไปด้วยนะเหมียว อุ้ย มีใครบางคนโดนแมวด่า <laughs> โอ้ยเจ้าหน้านี่ตาดีกว่าที่ฉันคิดนะสงสัยรสชาติมันจะไม่เหมือนกันเอาล่ะตอนนี้เรามาหาเงินซื้ออาหารแมวดีกว่าหุย อาหารแมวอันนี้อ๋อไม่ใช่นี่มันคือหมวกราคายี่สิบห้า Robux แล้วก็อู้ ตรงนี้มีหมาขายด้วยล่ะสล็อตสุดยอดเลยไทยแมวบ้านนะมันยังเรื่องมากอีกฉันจะเอาหมาไปแทนมันคอยดู เราต้องหาเงินก่อนนะคะเออเอ้ย นี่นี่มันเงินเงินจริงปะเนี่ย เฮ้ย มันเหมือนเป็น item เลยอะ โอ้ my god ฉันว่ามันกลิ่นตุๆนะทำไมมันถึงเขียนกำกับว่าเงินจริงล่ะไม่มีใครก็เขียนเงินแบบนั้นหรอก โอ้ยไม่เป็นไรหรอกนะอย่างน้อยฉันคิดว่าเงินนี้ก็น่าจะพอซื้อของได้อุ๊ย ฮะมีคนมาซื้อของด้วยสวัสดีครับคุณลูกค้า อืม ดูเหมือนว่าที่นี่เนี่ยมันมีทางเลือกเยอะจริงๆฉันไม่รู้จะซื้ออะไร โอ้ยแต่ที่ฉันสนใจคืออันนี้ Grimace Shake ห้าสิบบาทเราจะไปหาเงินมาจากไหนดีล่ะสล็อตฉันจะลองอ้อมดูก่อนโอ้ เฮ้ยดูนี่สิมันคือกล่องอะไรก็ไม่รู้เป็นสีดำๆอยู่ข้างหลังร้านมีทั้งสองอันแน่ราคาก็ตั้งแพงมีเอ่อเบ็ดตกปลาด้วยแฮะตรงนี้ยี่สิบสองบาทโอเค เราต้องหาเงินกันก่อนว้าวหลังร้านเงินเพียบเลยยาฮูยาฮูยาฮู ได้มาเรียบร้อยแล้วถึงเวลาเราซื้ออาหารแมวดีกว่าครับ เสร็จเรียบร้อยคุณลุงครับจ่ายตังค์หน่อยครับจ่ายตังค์ครับ โอเคซื้ออาหารแมวนะงั้นก็คิดตังค์เรียบร้อยไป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 คนจะหลับจะนอนเฮ้ยลุงนี่ไล่เราออกจากร้านตลอดเลยว่าแต่ประตูประตูลุงไปไหนเนี่ยก่อนหน้านี้ยังมีประตูอยู่เลย อย่าไปสนใจเลยร้านเขาไม่ใช่ร้านเรา อาหาร มาแล้วจ้านี่หน้าซองฉันอ่านอย่างดีเลยวิสกัสแสนอร่อยสำหรับแมวอย่างนายเอานี่ไป เม็ดกลมกำลังพอดีได้เวลาสำหรับอาหารของเจ้าแมวแล้ว เป็นไงบ้างเฮ้ย เฮ้ย มันหยุดร้อง โอ้สุดยอดสงสัยมันจะอิ่มท้องแล้วล่ะงั้นก็ถึงเวลานอนของพวกเราแล้วสล็อตราตรีสวัสดิ์ คุณได้รับฉากจบป้อนอาหารแมวสำเร็จและได้รับอย่างสงบ เย้ หูยเป็นฉากจบที่ดีที่สุดเลยอะ ฮ่าเอกอีเอกเอกตอนนี้ฉันเปลี่ยนบรรยากาศมาเป็นตอนเช้าๆบ้างแต่นี่ถึงขนาดว่าตอนเช้าไอ้เจ้าแมวของเราเนี่ยมันก็ไม่ยอมที่จะเลิกหอนเลิกเห่าเลิกเหมียวสักที ก็มันหิวอ่ะทำไงได้มันหิวท้องมันร้องพยาธิมันเต้นระบำหมดแล้วถ้าเรากดดันมันแบบนี้เนี่ยมันจะเลิกร้องหรือเปล่า ฉันบอกให้นายหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะไม่งั้นอ่ะพรุ่งนี้นายเอ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ยฉันหมดความอดทนกับนายแล้วนะเฮ้ยถ้าเกิดว่านายยังร้องอยู่แล้วก็ ฉันจะไม่มีวันทนนายอีกต่อไป เอาละความอดทนฉันหมดแค่นี้นี่นะนี่นะนี่นะ เฮ้ยอะไรอะโอ้ และแล้วฉันก็ได้ทำให้ แมวของฉันแบนแต่แต่ เอาล่ะถึงเวลานอนสักที เออเดี๋ยวเจ้านายทำไมแบบนี้นี่มันเข้าข่ายทารุณกรรมสัตว์เอ้ยนายโหดเกินไปหรือเปล่าก็คนมันง่วงนี่ช่วยไม่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยฉันค่อยเอาที่สูบลมมาสูบน้องแล้วกันเฮ้ยนี่มันแมวนะไม่ใช่ตัวลมยาง <laughs> มันเป็นฉากจบแปลกๆนะราตรีสวัสดิ์ เย้ และแล้วเราก็ได้นอนอย่างเต็มอิ่มนะครับผมและแม็กเวลเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะร้องได้อีกต่อไป ดูเหมือนว่ามันจะเป็นแต่แต่แล้วก็อิ่มไปเลย เอาละเช้าวันที่สดใสวันเดิมวันนี้เจ้าแมวก็ยังคงร้องครวญครางอยู่เหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมคือฉันอยากจะลองไปซื้ออาหารแปลกใหม่มาให้เจ้านี่กินบ้างดูเหมือนว่านายจะไม่ได้รับอาหารที่มีประโยชน์นะพวกอาหารแมวจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นแค่เม็ดฉันอยากให้นายกินอะไรที่มันอร่อยกว่านั้นอ่า มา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  เก็บตังค์ทั่วๆบ้านก่อนครับรู้สึกว่าแม่ฉันเนี่ยจะทิ้งเงินค่าขนมไว้ให้เพียบเลยแล้วนี่อะไรอ่ะ โอ้เราสามารถทำเครื่องทำกาแฟได้ด้วยนะแต่ว่าฉันไม่มีผงกาแฟนะสิถ้ามีผงกาแฟก็คงจะดีอ่าได้มาแล้วสิบบาทครับผมรู้สึกว่าในร้านเนี่ยเขาจะมีพวกนมแล้วก็เอ้ย นั่นอะไรอ่ะ อยู่ดีๆก็มีรถคว่ำอยู่ตรงนั้นเฉยเลย ว้าวอย่างเท่อะแต่ว่าเราไม่สนใจหรอกเราต้องไปซื้ออาหารให้กับเจ้านั่น มาฮะ อันนี้เป็นน้ำมันสี่สิบบาท ไปที่หลังร้านกันครับเอ้ยเดี๋ยวฮ่า แหมข้างหลังตรงนี้ก็มี ดูเหมือนว่าเจ้าของร้านจะหลับเลยไม่รู้ว่ามีคนแอบขโมยเงินได้ปลามาแล้วยาฮู เจ้าของร้านครับซื้อปลาครับผม มันเหม็นโตๆหน่อยนะนี่มันปลาร้านอร์เวย์เชียวละโอ้โห ของแท้เจ้าแม็กเวลเนี่ยมันจะต้องชอบแน่ๆเลยยาฮู ลองดูสิว่าปลาเนี่ยถ้าเอาไปให้เจ้านั่นมันจะอร่อยขนาดไหนกันเชียว กลิ่นอะไรหอมหอม กลิ่นปลาจ้าเจ้าแมวจ๋า โอ้ เอานี่ฉันจะใส่ลงไปในชามของนายนะลองชิมดูสิ เนี่ยฉันน่ะตามใจนายสุดๆเลยและปลาก็จะโอ้ยโอ้ แม็กเวลร่างทองว้าว เฮ้ย สุดยอด นี่มันเป็นอาหารที่ดีมากๆดีที่สุดเท่าที่เจ้าแม็กเวลเคยกินมาเลย ไหนดูสิว่าเมื่อกี้ก่อนหน้านั้นนะคะเรากดไปที่รูปเนี่ยมันจะมีพวกแบบว่าอีเวนต์ต่างๆเกิดขึ้นมาด้วยนะทุกคนและนี่อะไรเอ้ย เฮ้ย นั่นนั่นนั่นนายโดนแม่ด่าแน่โอ้ทำไมอยู่ดีๆเอ้าเอ้า ฉันทำกระจกแตกแล้วฉันก็ตกลงมา กระจกนี่ควรได้รับการซ่อมแซมนะมันอันตราย โอโอเคเลยงั้นฉันจะไม่ยุ่งกับกระจกเด็ดขาดโอ้โหอันตรายมาก ไป ฉันยังไม่ได้สำรวจห้องด้านบนเลยนะว่ามีอะไรบ้างเปิดไฟไว้สักหน่อยก็ดีจะได้เห็นหน้าฉันแบบหล่อๆชัดๆอ๋อ นี่มันเป็นห้องน้ำนี่นา ในห้องน้ำนี้ไม่มีอะไรเลยแฮะและนี่คืออะไรอะตู้ไฟเหรอลองเปิดดูแล้วกัน เฮ้ยมีหนู อ้า มีหนู อ้าวฉันจะกัดหูนายเอือฉากจบเจ้าหนูโง่โอ้โห รู้สึกว่ามันจะมีกลิ่นเหม็นแล้วมันก็กัดสายไฟด้วย ลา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 เดินกลับมาดูเหมือนว่าที่นี่เนี่ยเป็นชุมชนที่คนอยู่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวว่าแต่ผู้ชายคนนี้นี่เขาเป็นอะไร ฮัลโหล หวัดดีจ้าหวัดดีจ้า นี่นายมีเงินหรือเปล่าฉันนะอยากได้เงินเอามาเออทำให้ชีวิตฉันดีขึ้นฉันก็หิวและฉันก็เป็นแผลเต็มตัวด้วยเห็นไหมเนี่ย นี่มีเงินหรือเปล่าอ่ะฉันจะตายอยู่แล้วนะโอ้ฉันต้องหาเงินมาให้นายสินะโอเคงั้นเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเพื่อน ลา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  การช่วยเหลือคนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันนะครับผมเราต้องขโมยเงินคนนี้ไปช่วยเหลือคนนู้นอุ้ยทุยไม่ใช่ มันหยิบจับได้แล้วก็เป็นไอเทมด้วยสินะอึ๊บ เอาละฉันต้องไปบอกคุณลุงก่อนป่าว่าฉันซื้ออะลุงคะผมซื้อโอเค นายซื้อเรียบร้อยแล้วงั้นนายออกไปเงินนี้น่าจะเป็นแคชเชียร์เช็คอะดูสิหายไปตั้งสองบาทแน่ มาแล้วจ้าลุงจ๋า โอ้ <coughs> โอ้ขอบคุณมากเลยนะ นี่จ้าเงินขอบคุณจริงๆเลยนะโอ้ฉันไม่แน่ใจว่าฉันจะเอาไปซื้ออะไรดีแต่ขอบคุณนายมากๆเฮ้ยมาดูดีกว่าอ่ะเอ้ยลุง โหลุงทำลายร้าน เอาล่ะจะขอซื้ออาหารซื้อแฮมเบอร์เกอร์ซื้อนมซื้อน้ำแล้วก็ซื้อเครื่องดื่มโอ้ยลุงคงอิ่มน่าดูสินะ เป็นไงบ้างครับลุง ฮะ เฮ้ยเงินที่นายเอามาให้ฉันมันเป็นของปลอมนี่อ่ะอ่ะอ่ะแต่แต่แต่พวกเราซื้อซื้อมานะสงสัยมันจะเป็นแบงก์กาโม่ละมั้งขอโทษครับลุงคือว่า เฮ้ยแกจะไม่มีวันได้ใช้เงินอีกต่อไปว้า โอ้โหโดนตีจนลอยทะลุไปเลยแต่แกคิดว่าการให้เงินปลอมมันเป็นเรื่องตลกจริงๆอย่างนั้นเนาะ ฉันจะไม่ซื้ออาหารมาให้เจ้าแมวไม่ไปคุยกับลุงแล้วก็ไม่ไปคุยกับชาวบ้านด้วยตอนนี้ฉันเนี่ยฝักใฝ่ในการแคมปิ้งอย่างเดียวเออแต่ว่าถ้าตอนกลางคืนน่ะแล้วไฟมันมอดเราจะทำยังไงล่ะนั่นน่ะสินะเราจำเป็นจะต้องมีเชื้อเพลิงแล้วก็ซื้ออาหารไว้สำหรับการแคมปิ้งในคืนนี้ด้วยงั้นตอนแรกฮึบ ขโมยเงินลุงก่อน เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้ขโมยเงิน ฮ่าฮ่า นี่คืออะไรอ่ะ <gasps> กุญแจ มีกุญแจสิบห้าบาทโอ้ my god คือแบบเราสามารถเปิดอะไรได้น่าจะเป็นประตูที่มันปิดล็อกแน่เลย ฮ่าฮ่า เรามีเงินอยู่ยี่สิบบาทแล้ว อันนี้ตั้งสี่สิบนะจะไปหาที่ไหนต่อดี เราไปดูรอบๆร้านดูก่อนนะคะแป้งคิดว่าน่าจะมีเงินอยู่ อืมใต้รถมีไหมนะ อยากได้เงินเหรอแถวแถวบ้านแถวนี้เนี่ยมีแต่คนรวยทั้งนั้นเลยนะเฮ้ยฉันไม่ใช่โจรฉันไม่ขโมยของของใครหรอกนะถึงแม้ว่าจะขโมยไปแล้วรอบสองรอบก็ตามเฮ้ย เฮ้ย นั่นมันเคนนี่ไม่ใช่เหรอนั่นน่ะ โอ้ ไม่ ว้า <coughs> นั่นนายทำอะไรอ่ะงอเงาชะมัดเลยเออโทษโทษโทษทีเอ้ยฉันมาเก็บเงินนะ อืมฉันไม่รู้ว่าฉากจบของเจ้าตัวนี้มันคืออะไรแต่ดูเหมือนว่าโอ้ด้านหลัง มีเงาเหมือนกับเป็นปีศาจเลย เฮ้ย วัดเออ เอ๊ะเอ๊ะพี่ แม้แต่พี่ที่มายืนอยู่ตรงต้นไม้ต้นนั้นใบไม้เขียวขจีมันยังแบบหลุดร่วงเหลือแต่ตอไม้ฉันว่าเราอย่าไปยุ่งกับเขาดีกว่านะแต่ว่าเราอาจจะได้ฉากจบแบบใหม่ก็ได้นะสล็อต ฉันจะลองถามเขาดูว่าเออคุณลุงรู้หรือเปล่าว่าที่ไหนหาเงินได้ง่ายกว่า อย่าพูดกับฉันเลยนะ แต่แต่แต่ว่าแสดงว่าลุงต้องมีความลับลมคมในอะไรสักอย่างแน่ๆลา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  ขอซื้อน้ำมันหน่อยครับ โหยน้ำมันอย่างดีเลยนะเนี่ย โอ้เป็นเชื้อเพลิงในการปิ้งย่างอย่างนั้นเหรอไว้เจอกันใหม่นะ ครับลุง เชื้อเพลิงในการปิ้งย่างเชื้อเพลิงในการปิ้งย่างถ้าเกิดว่าเราน้ำมันไปเติมรถเนี่ยสงสัยเราจะสามารถขับรถไปเที่ยวที่อื่นได้ละมั้ง เอาล่ะนายพกมาร์ชเมลโล่มาแล้วใช่ไหม ใช่แล้วตอนนี้ไฟดูมอดมากเลยอ่ะงั้นเติมไฟเลยนะ ยืบว้า โอ้ my god นี่คือฉากจบอือหือการระเบิดตัวเองให้ตายเถอะทำไมนายเอาน้ำมันไปใส่ตรงนั้นล่ะ พอดีฉันได้เงินมาแบบเยอะมากเลยแต่ฉันคิดว่าฉันจะกลับไปที่ร้านขายสัตว์เพื่อที่จะซื้อน้องหมามาเลี้ยงฉันรำคาญเจ้าแม็กเวลแล้วร้อนอยู่นั่นแหละโอ้ยได้ยินนะฟลอยเหมียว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 โว้ย <laughs> ดูสิมันเนี่ยโอ้โหดีกว่าแม่นายอีกนะนั่นน่ะสินะฉันไม่แน่ใจว่าฉันเลี้ยงแมวหรือเลี้ยงแม่กันแน่ เฮ้ยโอ้พวกนี้น่าจะเป็น achievement หมวกนะแล้วก็โอ้โห แล้วชีสนี่อะไรเนี่ยสี่ร้อยเก้าสิบเก้า Robux บ้าจริงแพงมากแถมยังมีหมวกเออผ้าพันคอแล้วก็ของสวยๆงามๆเพียบเจ้าหมาตัวนี้ราคายี่สิบห้าบาท โอ้มันน่ารักมากเลยแล้วมันก็ดูเหงามากๆด้วยอืม แล้วเราจะซื้อยังไงดีเอ้า ซื้อแบบนี้เลยเหรอ ได้หมามาแบบนี้เลยเหรอ ลุงครับว่าไง ขอซื้อนี่หน่อยครับ ซื้อหมาเลยเหรอ โอเค งั้นงั้นเอาไปเลยนั่นฉันเก็บมาจากข้างทางเหมือนกันโอ้โหเป็นหมาข้างทางที่ดูสง่างามมากแล้วฉันหิ้วปีกเป็นแบบนี้เลยโอเคไปกันเถอะฉันขอตั้งชื่อนายว่า แม็กเวรู <laughs> แม็กเวล นี่ฉันเอาหมามาเป็นเพื่อนของนายแล้วนะแม็กเวล นายอยู่นะ เอ้า เฮ้ย เจ้าแม็กเวลหายอะ เกิดอะไรขึ้น
ผมคิดว่าเจ้าแมวนั่นน่าจะงอนเจ้านายแล้วก็หนีออกจากบ้านไปแล้วเหมือนกับว่าเจ้านายไม่ต้องการมันอีกต่อไปแล้วอ่ะ
ไม่จริงฉันฉันแค่หาเพื่อนให้มันเท่านั้นเองอะเออถ้าถ้าอย่างนั้นอ่ะนายนายอยู่นี่แล้วกันนะ
และแล้วเพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์คนใหม่ได้ของใหม่ของเก่าก็ต้องออกไป
โอ้ยเป็นฉากจบที่น่าเศร้ามาก